โยโยโยบ่าย 3 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์เน้นทีมเดียวผมเลือกเอาเกมเวลา 2:30 บุนเดสลีกาเยอรมนีครับเอาส์บวกอันดับ 13 จะเปิดบ้านเจอกับฮอฟเฟนไฮม์อันดับ 14 เอาส์บวก 21 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 11 นะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้ไมนซ์มา 1-3 ครับปัญหาคือขาด 2 แนวรุกตัวเก่งนะครับอันเดรฮานกับรูเบนวากัสที่ยังเจ็บลงไม่ได้นะครับดังนั้นคืนวันนี้เนี่ยตรงกลางจะเป็นอาเน่เอนเกิลอาเน่ไมเออร์นะครับแนวรุกนำโดยเอมิดินเดมิโรวิชมีดานิเอลคาริกูรีนะครับข้างหน้าเป็นเมอร์กิมเบริชาลงล่าตาข่ายเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ 19 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 11 เกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมา 1-3 นะครับปัญหาคือเกมรุกอย่างโรเบิร์ตสคอปยังเจ็บนะครับตัวหลักๆโทมัสเดลานี่คุมตรงกลางแนวรุกนำโดยอังเดรคามาริกคริสตอฟบอมการ์เนอร์อีลัสเบบูนะครับเกมแรกเป็นฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านชนะมา 1-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีนะครับเขายกให้ฮอฟเฟนไฮม์บุกมาเป็นต่อเล็กน้อยด้วยซ้ำไปครับคือจะว่าไปเอาส์บวกฟอร์มแย่แต่ฮอฟเฟนไฮม์ก็แย่กว่านะครับฮอฟเฟนไฮม์นี่อยู่ห่างโซนตกชั้น 2 แต้มแพ้มา 3 เกมติดแล้วไม่ชนะใครมา 10 นัดติดต่อกันในบุนเดสลีกานะครับถือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังแย่ครับคือผมมองว่าแม้ว่าเอาส์บวกจะขาดผู้เล่นเกมรุกคนสำคัญแต่ว่าเกมนี้เล่นในบ้านเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ที่ช่วงหลังขาดความมั่นใจนะครับเกมรุกก็ฝืดเกมรับก็รั่วครับเกมแบบนี้อยู่เจ้าถิ่นเอาส์บวกดีกว่าครับผมว่าคืนวันนี้ปิดประตูแพ้ครับไม่เสมอก็ชนะให้เชียร์เอาส์บวกเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย